ที่สวยงาม
คุณอุ๊บมาแล้วนะคะ
และมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านในเขตนี้ ให้ความเคารพเป็นอย่างมาก
คุณอุ๊บมาถึงแล้วนะคะ ป้าแตนไปรับคุณอุ๊บ
โอ้ยมาจากไหนครับเนี่ย
มาเมื่อไหร่ครับเนี่ย โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
มาไม่ด้วยกันไม่ใช่ปลาส้มดีกว่า
เอาปลาส้มมันเป็นหมาเนี่ย เอาเข้าบ้านเข้าช่องไหว้พระก่อน
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบล กกตูม มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกือบสามสิบปีแล้วเป็นเจ้าคณะตำบลมา ฉะนั้นในวันนี้พาพวกเรามา เยี่ยมชมสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ ควรเคารพกราบไหว้ อีกสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือ
ข้าวหรือยังครับ
วัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะ
ผาแอก
แห่ รำขบวนชุดใหญ่ไฟ
วัดถ้ำผาแอกในท่านผู้มาอยู่มาก่อสร้างก็
ค่ะค่ะ
แต่แน่เลยแม่
คือท่านพระอาจารย์ลิ้น
ว่าตรงนี้
ฉายาคือท่านดำรง
ค่ะ
เขาบอกประมาณเก้าโมงเนาะ
ท่าน มีอายุตอนมรณภาพก็
รำหน้าขบวนของคุณชาไทยนะครับ
อายุสี่สิบแปดปี
ตายละ แล้วทานข้าวกันยัง แล้วจะมีอะไรบ้างอ่ะไม่รู้จะพักที่ไหน
พรรษาคือยี่สิบเจ็ด ท่านได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่สอน
ตายแล้วนี่
วัดภูค้อ
พี่นันทนาการจากคุณน้ำฟ้านะครับภรรยาเมียหมอปลาเขาเขาเห็นที่อุ้มถือกระเป๋าเน่ามากเลยเขาให้ใหม่โอ้ตายสวยมาก
บ้านหนองมะนาวตำบลนางแดงอำเภอ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ลิ้นนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สอนที่นั่น
มูลค่าเท่าไหร่ ถ้าถ้าทางจะหลายพันอยู่เนาะเป็นกระเป๋าใหม่ชอบสีดำมากนะ
หลังจากหลวงปู่สอนท่านมรณภาพ อาจารย์ลิ้นท่านก็มาสร้างวัดแห่งนี้
อ๋อสวยเลย
ก็อยู่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมีพุทธศาสนิกชนตลอดถึงพระสงฆ์องค์เจ้า
น้ำฟ้าให้ ครับ ก็พรุ่งนี้คืนนี้คงจะนอนแถวๆนี้เนาะ
ให้ความเคารพ
ค่ะ
เช้าก็เตรียมตัวทำบุญแล้วก็รำนะฮะแล้วก็บินกลับตอนบ่ายสามเพราะมีงาน
นับถือเป็นจำนวนมาก เพราะว่า ตามปกติ
ค่ะ
เดี๋ยวมาอีกสิบสี่สิบสี่มางานที่นี่อีกนะครับผมเป็น
ข้อวัด การปฏิบัติของท่านพระอาจารย์
ค่ะ
เจ้าภาพจ้างพี่อุ๊บมาด้วยเห็นบอกมีงานที่นี่
ลิ้นท่านก็ยึด มาจากท่านพระอาจารย์สอนซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่าน
มี โชะชุ่มชื่นกัน
ค่
ท่าน
ก็จะพา
ะ
ปฏิบัติฉันเจ
ทีมมาอีกนะฮะแล้วก็
ท่านฉันเจเจจริงๆมีแต่เกลือกับผัก
ปีหน้ามีชัยภูมิอ่าสามสิบสามเอ็ดวันที่หนึ่งสองคิวป้าแตนอยู่กับพี่อุ๊บหมดเลยสี่ห้างาน
ผลไม้เปลือก
เงินแสนอยู่ในมือเลยคิววิ่งรอบกันเลยนะขึ้นเวทีกับจินตลาด้วยแล้วก็
มัน อย่างนี้เป็นต้น ท่านฉันเป็นหลัก ฉะนั้นที่ถ้ำผาแอกแห่งนี้
มีวันที่ห้า
ตลอดถึง
ห้าธันวางานโอท็อปที่มายกลางวันนะฮะของดีที่มาย
ตั้งแต่ท่านพระอาจารย์ลิ้นท่านมา อยู่มาสร้างจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
สิบแปด สิบแปดมกรามีอีกงานวัดที่ชัยภูมิ
พระที่มาอยู่จำวัดใครจะมา
อำเภออะไรที่มันใกล้กว่าหนองบัวแดงนะฮะก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบอีกนะฮะแล้วก็จะถ่าย
อยู่ที่นี่เขาจะห้ามมาขึ้นมาหนึ่งน้ำปลาปลากระป๋องก็ไม่ได้
ถ่ายซีรีส์น่าจะวันที่หนึ่งเดี๋ยวดูคิว
มีตั้งแต่พวก อาหารเจนะตรงนี้ท่านมาอยู่แล้วท่านก็
เล่นเป็นพ่อแม่นางเอกที่เล่นด้วยซีรีส์ช่องห้า
ปฏิบัติมา
ค่ะ
ซ้ายมือ
เรื่อยแล้วก็พาญาติโยมมา
ซอยสามแยกสองหนังหนังผี
อยู่จำ
ค่ะ
เล่นเป็นพ่อแม่พระเอก
ภาวนากับท่าน
ค่ะ
ทั้งผัวทั้งเมียให้เล่นคู่กันเลยเงินทองคือ
ท่านก็ได้สร้างเสนาสนะให้พวก ลูกศิษย์ลูกหา อยู่อย่างที่เราเห็นนี่แหละ
งานลุงพลเราก็เอาป้าแตน
แล้วก็ต่อมาท่านก็ได้
ไปแทรกไม่ต้องไปเล่นกับใครเล่นกับเมียตัวเองไปเลยสบายสบายเล่นเป็นตัวเองเล่นเล่นเป็นลุงพลป้าแตนหมดเลยนะครับ
สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สร้างใส่เงิน
ค่ะ
เป็นซีรีส์ช่องห้านะฮะที่
ศรัทธา
ค่ะ
จบในตอนน่ากลัวมากพี่อุ๊บเล่นด้วย
ญาติโยมเขา เป็นไป
พี่อุ๊บเล่นเป็นเจ๊สามเป็นเจ้าของร้านกาแฟชอบเมาส์มอยใส่ทองบ้าผู้ชาย
ต่อมาท่านก็ มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งญาติทั้งโยม
อ่า ชอบนินทาชาวบ้านรวยนะแล้วก็
ทั้งวัดเป็นพระเจ้ามาอยู่เป็นอยู่ด้วยกับท่านเป็นจำนวนมากพอสมควร
อ่าเบื้องเบื้องหลังเป็นคนขายเนี่ย
และอยู่มาในยุคหนึ่ง
ขายขายขายหวยเ
ทางนี้ก็
ค่ะ
จ้ามือไฮโล
ว่ามีอิทธิพลหลวง ก็ไม่อยากจะให้อยู่
มันตรง character ตรงด่าเก่งปากจัดใส่ทองเป็นนั้น
ในวัดแห่งนี้เพราะว่ามันจะมี
ค่ะ
เลยนะฮะแต่
ปัญหาหลายอย่างก็อาราธนานิมนต์ท่านไม่ให้อยู่
แต่ไม่ได้เป็นเจ้ามือนะฮะซื้อ
ค่ะ
และก็
<laughs>
มีเป็นสมาอยู่ติดกับวัด
นะครับ แล้วก็ อ่าวันที่สามสิบส่วนใครจะไปเพราะว่าไปไปไป
อยู่ อยู่ตรง ห้วยไม้ไผ่
งานวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดนะฮะทางลูกค้าบอกป้าแตนลุงพลต้องหล่อต้องสวยเป็นชุดไทยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็
อยู่บ้าน หมู่บ้านแต่ไม่ได้ไป อยู่จำพรรษาอยู่นั้น ในระยะหนึ่ง
ค่ะ
เป็นร้าน
แล้วก็สร้างขึ้นใหม่
ให้เขาไปเลือกชุดเลยก็เดี๋ยวแจ้ง
ขึ้นมาก็อยู่
ค่ะ
แจ้งน้องๆให้เผื่อไปถ่ายเพราะจะมี
ในติดทางทางมรณภาพ
ภาพสวยๆคือ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
ป้าแตนกับลุงพลมาทำงานพี่อุ๊บต้องสวยต้องหล่อไม่งั้นเดี๋ยวเสีย
ค่ะ
ปีนี้ก็ไม่
ชื่อ
ใช่ค่
ปี
ยูทูบ ตามไปได้
ะ
สร้าง
ไหมครับ
ได้ได้ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ที่อยู่ให้อะไรกันไปอัปเดตกันนะฮะ
พระเจดีย์ขึ้นมา ตรงนี้จัดว่าเป็นสถานที่สำคัญ
ก็วิ่งลอกกันเลยวันนั้น
ค่ะ
แห่งหนึ่งของ
อ่าวัน วันที่สามสิบมีงานหนึ่งวันที่สามสิบสองงานจริงๆมีสามงานอีกงานหนึ่งไม่ไหวเอาสองงานพอ
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ท่านลุง มาวัดแก่
ขออนุญาตตามหน่อยนะคะ
วัดก่อนนี้ก็ท่านเคย
อะไรนะครับ
ขออนุญาตตามไป
ทำ
ได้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 ก็เดี๋ยวพี่อัปเดตให้เดี๋ยวเดี๋ยว
หน่อยนะคะได้ไหมคะ
วันที่
ค่ะ
เดี๋ยว
หนึ่งครับ วันที่หนึ่งที่ไหนครับ
ให้ความเคารพ
วันที่หนึ่งกองถ่ายถ่ายละครเดี๋ยวสตูดิโอแจ้งส่วนวันที่สอง
ในสถานที่แห่งนี้ โดยความสำรวมระวัง
ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงรถตุ๊กตุ๊ก
แล้วก็ ในสถานในวัตถุเจดีย์ของหลวงปู่
ลุงพลเป็นคนขับรถตุ๊กตุ๊กที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
สร้าง
โอ้
ส่วนพี่อุ๊บเป็นนางเอกเป็นสาว
มีคนมาจุดธูปแล้วก็อธิษฐาน
เป็นนางแบบ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยระยะเทวาให้ถึงสองดวง
เปรี้ยวแล้วแล้วก็ ชอบคนขับรถตุ๊กตุ๊กก็จะจะจะเหมาจะจองจะนั่งรถตุ๊กตุ๊กทุกวันเพลงน่า
กับพลิกชีวิตจาก
อ๋อ
รักน่ารักของอาหลานหนึ่งวดิศราเป็นเพลง
ชีวิตที่ทุกข์ยากลำบาก กลายมาเป็น
สร้างสรรค์สังคมน่ารักรถตุ๊กตุ๊กเด็กอายุสิบขวบร้องน่ารักมาก
ระดับ ดาราโด่งดังเลย
นะ
ค่ะ
ลุงพลก็จะเป็นแปลงโฉมเป็นคนขับรถตุ๊กๆเลยรับรอง
ทีเดียว จำตามสมัยเราเคยทราบกันนี่แหละ ถ้าใครอยากจะขึ้น
ค่ะ
น่าจะถ่ายแถวเขาบอกว่าแถวปทุมธานีจะมี
มากราบมาสักการะบูชาก็ ขึ้นมาด้วยความสำรวม
ปทุมนะคะ
ปทุมก็เดี๋ยว
ระวัง
ได้ได้
เดี๋ยวอัปเดต
อธิษฐาน
ได้ค่ะ
อีกทีนึงก็
จิตตั้งจิตตั้ง
วัน
อัปเดตลงทางเฟซใช่ไหมครับ
ใจมา
ได้ได้ครับก็เดี๋ยวสามสิบติดกันเลยยาวเหยียดเลยนะฮะตรงนี้
อันนี้ก็คือสถานที่สำคัญของ
ค่ะ
วัดผาแอก
ค่ะ
นะครับได้ได้
ติด
บ้าน
หนู
ก
ไม่เห็นวันนั้น
ต้องไปแน่นอนค่ะวัน
กอกแห่งนี้
ในเฟซบุ๊ก
นั้นค่ะ
ยังมีวัดพระอีกองค์หนึ่งที่จะพาไปชมถ้ำพระ
เห็นคุณกับคุณอภาภูสิทธิ์เรื่องขึ้นบ้านใหม่
อ่าเดี๋ยวสามสิบ
อยู่ด้านหลังไปก็เป็นที่ลงทุน
สามสิบอัมพาอัมพาภูสิทธิ์จะมาเจอลุงพลป้าแตนด้วยแล้วจริงๆวันจะมีเซอร์ไพรส์
สำหรับ ญาติโยมที่มาทำโรงครัวให้กับหลวงปู่
จริงๆวันที่หนึ่งพี่ที่จะพาลุงพลป้าแตนไปไหว้พระเอกตลอดกาลคุณสมบัติเมธานี
ท่านก็จะ มีความ เข้มข้นในสมัยก่อน
ซึ่งจะให้ศีลให้พรเดี๋ยวเดี๋ยวดูคิวอีกทีหนึ่ง
โยมที่มาทำ โรงครัวนั้นต้องมีผ้าคลุมศีรษะมีอะไรต่าง
ซึ่ง มันยากมากนะพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคุณสมบัติ
ใช่
ๆท่านก็
เมธานี
ค่ะใช่ใช่
มาตรการ
จะทานข้าวกับลุงพลป้าแตนให้ศีลให้พรเดี๋ยวดูเวลาเพราะว่า
เกี่ยวกับเรื่อง อนามัยพอสมควรแต่ท่านสัง
อาประสานงานดรสุรินทร์เมธานีที่สนิทกับพี่อุ๊บเป็นลูกชายเพราะ
สังเกตตลอดชีวิตขององค์ท่าน
ค่ะ
ว่าถือว่าเป็น
จัดว่าเป็นพระที่
อ่าสุดยอด
มีข้อวัดปฏิบัติยึด
กูรูวงการบันเทิงแล้วมันคือการที่ลุงพลป้าแตนเข้ามาวงการบันเทิง
ปฏิปทาอยู่ตามดงตามป่า ในสมัยก่อน
มันต้องมีแบบผู้ใหญ่
สมัยก่อนนั้น ยุคที่ท่านอยู่
ที่คำวอร์ดที่เป็นที่คนนับถือให้ศีลให้พรนะฮะ
ถนนหนทาง จาก
ค่ะค่ะ
ถนนไปพัฒนานี้ยังไม่มี
ด้วยบารมีที่ว่าได้เจอคุณสมบัติสุดยอดแล้วก็เดี๋ยว
มีแต่ทางเดิน
ค่ะ
กำลังนัด
ทางล้อก็ไม่มี
นะฮะ ก็จะ
ค่ะ
ทางเกวียนก็ไม่มี
ได้ให้ศีลให้พรให้คำแนะนำในการวงการบันเทิงเป็นสิริมงคลด้วย
มีแต่ทางเดินแล้วก็คนหาบสิ่งของ
ค่
ลงไปอำเภอเต่า
นะฮะตอนนี้
ะ
งอยไปบ้านเต่างอยไปบ้านบึงสา
เดี๋ยวก็คงมีหนังใหญ่อะไรเข้ามา ที่ถึงบอกว่าตอนนี้ก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาทำอะไรก็
อ่า แล้วก็ไปทาง
ค่ะ
คุยกันนะครับ
เขาวง
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่อุ๊บรักดูแล
แล้วก็ไปทางดงหลวงนาแกมีแต่เดินทั้งนั้นจุดนี้
น้องชายน้องสาวคนนี้เต็มที่ดันเต็มที่เลย
ค่ะ
จะไม่มีทางล้อทางเกวียน
มีหมอปลามีพี่อุ๊บมีทนงทนายรับรองลุงพลเราอยู่ได้ยาวนานแน่นะ
ฉะนั้นจึงจัดว่าทุกข์ยากลำบากพอสมควรแ
ค่ะ
ครับเรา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 ก้าวไปด้วยกันเดินไปด้วยกันและทำด้วยใจ
ต่ครูบาอาจารย์ท่านสอบแสวงหา ที่สงบระงับมันก็ชอบออย่างนี้เรามาจะมาไหว้มาอธิษฐานจิต
นะฮะ คือ ทำให้หมู่มารศัตรูสิโรราบ
ก็
ค่ะ
ด้วยความดีของพวกเรานะฮะเพราะ
จะต้องให้ความ
ใช่ค่ะ
พี่พี่ชอบและพี่เป็นคนที่จริงพูดจริงทำจริงผลจริง
สำรวมระวังเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่เมียทาซาน
พระปู่พระพาท่านมาตั้งไว้
แต่ทำจริงพูดจริงไปทุกที่นะฮะตรงนี้ถือว่า
หลวงปู่ลิ่มก็มาตั้งทีหลังอีก
เราเราทำแล้วเรามีความสุขเราได้มาเจอเขาเราก็มีความสุขนะฮะตรงนี้
เป็นพระไม้พระเก่า
ค่
ไม่เคยรู้จัก
ที่เรียก
ะ
อาจจะเป็นเขากำหนดมา
ว่าพระ แต่ว่านั้นก็เป็นกุฏิที่พัก
เพชร หมอปลาอยู่เพชรบุรีพี่กรุงเทพ
กุฏิ
น้องอยู่ที่นี่กันแต่เราได้มาเจอกันได้รู้จักกันนะฮะเรามันมันก็ทำถึงว่าโชคชะตาเขาลิขิตมานะฮะก็ตอนนี้ก็บอกเขาว่า
ค่ะ
เอางานเอาเงินแล้วทำบุญเยอะๆสิ่งดีๆจะเข้ามานะตรงนี้บอกเลยไม่ต้องไปสนใจใครนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากเห็นอยากเห็นชุบชุบคุณอุ๊บพวกนี้จังเลย
ขอบ
เดี๋ยวตัวจะตกท้าย
เป็นสบาย
ค่ะ
กกอกจะต้องแตกแน่สั่นสะเทือนทั่ววงการ
ค่ะ
สวยก็เตรียมไว้เต็มที่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ โอเคนะทานข้าว
ครับเดี๋ยวให้พี่พี่อุ๊บได้ทานข้าว
นะครับครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
มามานั่งนี่นะพี่อุ๊บครับ
ครับ
ลุงพลมีกี่งานคะตอนนี้ เอ่อพักผ่อนนะครับ
อ่าช่วงนี้หลังจากนี้ไปก็ประมาณหกเจ็ดงานนะ
หกเจ็ด
ยาวเหยียดถึงต้นปีหน้าเลยคิวไม่ให้ว่างเลยนะ
ค่ะ
จะได้เก็บเงินเยอะๆมาให้ลูกน้องน้องโอมน้องน้ำมนต์นะ
ค่ะ
และแล้วพี่ก็บอกเลยนะ ดังแล้วอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าเปลี่ยนใจนะไม่งั้นทัวร์ลงต้องรักป้าแตนมากๆกลัวไม่ไม่กลัวใจลงคนกลัวอีพวกดาราในวงการจะมาจิกเตะมาจกมาจิกไม่ได้เดี๋ยวพี่ตบเลย
ค่ะ
เออ ฝากพี่อุ๊บดูแลเยอะๆนะครับ
อ่า แน่นนะงานแน่น แฟนคลับแน่นยูทูบเบอร์แน่นอยู่ด้วยกันไปด้วยกันเราจะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อชื่อเสียงและเงินทองเฮ้
เย้
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ